โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้อยู่กันอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ patch ใหม่ของ ROV ที่เราจะปรับเข้ามาในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน เจ็ด นี้กันนะครับก็จะมีเกี่ยวกับ patch ที่เป็นเกี่ยวกับโคนันเนาะ ซึ่งใน patch นี้เนี่ยก็จะมีการนำระบบ rune กลับเข้ามานะครับมี rune สี่ อันดังนี้คล้ายๆระบบ rune อันเก่าเลยนะครับอยู่แป๊บเดียวในซีซั่นนี้นะครับมี rune เงิน rune เลือดและ mana ก็น่าจะคล้ายๆเดิม rune วิ่งไวนะครับแล้วก็ rune ตีไวแล้วก็ลด cooldown โดยว่า rune ที่หายไปก็เป็น rune เกราะเนาะได้ rune วิ่งไวมาแทนก็น่าจะประมาณนี้คร่าวๆนะครับมีการ rework ตัวของ Sinestrea นะครับเดี๋ยวเราทำคลิปออกมารีวิวชัดๆแล้วกันแต่อธิบายกันง่ายๆเนาะ Sinestrea เปลี่ยน skill ทั้งหมดนะครับท่าหนึ่งนะครับยิ่งตียิ่งตีไกลนะครับแล้วก็พอตีครบสี่ครั้งกลายเป็นโหมดตีไกล ถ้า Blood Ritual เนี่ยไอ้กด passive ระเบิดตัวเองเนี่ยก็ไม่ฆ่าตัวตายแล้วเป็นการแลกเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปัจจุบันแทนแล้วก็ทำ damage นะครับแล้วก็รีเลือดตามจำนวนฮีโร่ที่โดนนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ท่าหนึ่งครับร่างตีใกล้ครับ dash แล้วก็ wind walk นะครับแล้วก็ครั้งต่อไปก็จะตีพุ่งไปตีได้เหมือน passive มาก่อนเนาะถ้าเกิดไปร่างตีไกลนะครับจะสามารถ dash นะครับแล้วก็ปากระสุนเลือดนะครับไปในทิศทางที่ dash นะครับถ้าเกิดโดนเป้าหมายที่เป็นฮีโร่นะจะผลักออกนะครับถ้าผลักแล้วศัตรูยืนอยู่ใกล้กำแพงในระยะ สี่ เมตรศัตรูจะโดนขึงไว้คล้ายๆ ulti โอเมนเป็นระยะเวลา สาม วินะสามวิเลยคล้ายๆขังโอเมนเลยก็ถือเป็น skill ที่น่ากลัวมากในร่างตีไกลเนาะถ้าปาโดนฮีโร่แล้วขังได้ สาม วิสยองเหมือนกันนะฮะประมาณนี้ท่าสองครับร่างตีใกล้กดฟันดาบคล้ายๆตัวของหยานท่าหนึ่งเนาะฟันเป็นแบบทรงครึ่งวงกลมนะครับถ้าเกิดเป็นร่างตีไกลนะครับก็จะปากระสุนเลือดไปนะครับหาศัตรูเนาะสร้าง damage double damage คล้ายๆบอลเลี่ยหน้าแต่เบากว่า ulti ของ Sinestrea ครับปรับใหม่ครับก็จะเข้าโหมดร่างตีไกลทันทีนะครับแล้วก็ reset skill หนึ่ง skill สองนะครับดอยลืมพูดคือ passive ใหม่ของ Sinestrea ครับเวลาเปลี่ยนจากร่างตีใกล้เป็นร่างตีไกลเนี่ยก็จะ reset ท่าหนึ่งแล้วก็ท่าสองด้วยเนาะเพราะงั้นมันก็จะใช้ skill ได้รัวมากขึ้นเวลาตีครบสี่ stack นะครับหรือไม่ก็กด ulti เนาะเพื่อ re stack ได้เหมือนกันนะครับตอนอยู่ในร่าง ulti เนี่ยก็จะตีแล้วมีการโจมตีปกติเพิ่มขึ้นไปอีก สาม ลูกนะครับแต่ลูกที่ยิงออกไปเนี่ยจะสร้าง damage ได้ครึ่งหนึ่งของเราก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็รวมให้เลยก็คือเหมือนตีแล้วมีบวก damage ให้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนะครับเพราะมันตีอีกสามฮิตไอ้สามฮิตนี้ติดทั้งทารอนติดทั้งดาบสายฟ้าได้โน้ตไว้ก่อนนะครับแล้วก็ได้ค่าดูดเลือดมา สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่าที่ดอยฟังมาก็คือสามารถดูดเลือดได้ทุก skill เลยนะครับเพราะงั้นก็ ulti เวลาเปิดแล้วก็จะรีเลือดได้ดีมากขึ้น แล้วก็จะมีวิ่งไวให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมทั้งมีการกันตัวของการ slow ได้ด้วย เพราะงั้นก็จะแว้นตลอดเวลาเนาะก็ถือเป็น skill ที่เข้าโหมดต่อสู้ได้ดีนะตีก็แรงมากนะตีธรรมดาเบิกบ่อยสามทีอีกนะฮะโดยรวมก็ถือว่าน่าสนใจมากสำหรับ Sinestrea นะครับอ่าเดี๋ยวค่อยว่าว่ากันต่อตอนเราเล่นจริงเนาะมาต่อที่ตัวของอีชาครับอีชามีการ buff นะฮะให้ท่าสองของอีชาครับเวลาดึงเฟอร์บอลกลับมาเนี่ยเฟอร์บอลจะ knock up ตัวที่วิ่งผ่านระหว่างทางด้วย ซึ่งถ้าที่ดอยเข้าใจก็คือสามารถ knock up ได้ สอง จังหวะนะคือจังหวะที่มันวิ่งผ่านกับจังหวะที่ชน เพราะงั้นถ้าศัตรูมันอยู่ใกล้มากบางทีมันก็จะโดนทั้ง knock up จังหวะแรกและมี stun จังหวะที่ สอง ด้วยนะทำให้ตัวของอีชาดอยมองว่า ซี ซี เพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็ดูเหมือนเป็น ซี ซี ระยะไกลนะเพราะว่าถ้าเกิดดึงกลับมาระยะไกลเนี่ยก็เท่ากับว่า stun ได้ หนึ่งวินะครับอันนี้เวลาวิ่งผ่าน stun ได้หนึ่งวินึงนะ knock up ก็อีกวิหนึ่งก็คือ stun รวมสองวินะถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆบอกเลยว่าสายตีใกล้ที่จะสู้อีชาใน patch หน้าน่าจะสยองมากขึ้นดอยมองว่ามีโอกาสกลับมาเล่นได้นะมัน ซี ซี มันแอบคาดหวังได้มากขึ้นนะบวกกับ ulti ของอีชาใน patch หน้าครับจะสามารถเรียกเฟอร์บอลกลับมาได้ทันทีเวลากดเรียก ulti นะครับถ้าเกิดเฟอร์บอลตายอยู่ก็ทำให้อีชาไม่ค่อยมีปัญหาว่าเฟอร์บอลตายแล้วเรียกเฟอร์บอลมาช่วยไม่ได้บอกได้เลยว่า patch หน้าอีชาน่าจะมีที่ยืนในสังคมมากขึ้นนะครับต่อมาครับมาดูที่ตัวของยอนกันต่อครับยอนใน patch หน้านะครับก็มีการ buff ท่าหนึ่งเนาะยอนจะได้ skin ตัวของโคนันไปนะครับตัวจิ๋วๆนะฮะมีการ buff damage ท่าหนึ่งให้ base damage เยอะขึ้นมากนะจาก สองร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อยห้าสิบ กลายเป็น สามร้อย ถึง หกร้อย เพิ่มมา หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยในเวลสุดท้ายนะแล้วก็ได้สเกลเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะจาก แปดสิบ เป็น เก้าสิบ ถ้าสองลด cooldown ให้ช่วงต้นเกมมาสองวิกลายเป็นสิบสองวินะถึงเก้าวิเท่าเดิมนะครับก็ดีขึ้นแต่ดอยคิดว่ายอนยังไงก็ late game อยู่ดีนะ buff ท่าหนึ่งมาก็ไม่ช่วยเท่าไหร่นะครับอ่ะประมาณนี้เอามาที่ตัวของเอลสูนะตั้งแต่ patch ก่อนๆมาก็ถือว่าโดน nerf ไปเยอะมากนะยิงใครก็ไม่ค่อยตายนะล่าสุดได้รับการ buff มานะครับโดน nerf อ่า base damage ก็จริงนะจาก เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ คูณ สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับคูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสเกลหายไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ base damage หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลสุดท้ายเนาะแต่ได้ตัวของ scale max เอช พี ศัตรูมาแทนนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ ข้อดีนะดอยคำนวณให้ง่ายๆนะข้อดีคือยิง tank กับ fighter แรงขึ้นเพราะ tank กับ fighter เนี่ยเลือดจะอยู่ราวๆ แปด เก้าพัน ถึง หมื่นห้าพัน หมื่นสี่พัน อะไรอย่างงี้ tank กับ fighter เนาะ fighter เลือดประมาณ แปด เก้าพัน แหละแล้วก็แทงก็น่าเลือดประมาณ หมื่นสองพัน up up นะส่วนใหญ่ซึ่งถ้าเราคำนวณเลขง่ายๆถ้าสมมติค่าเฉลี่ยเลือดคือหมื่นหนึ่งก็คือตรงนี้ก็จะบวก damage ประมาณหกร้อยนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ ก็หกร้อยพูดง่ายๆคือเมื่อก่อนคุณอาจจะซูมได้ประมาณ สองพันห้าร้อย ต่อนัดใช่ไหมอ๋อดาบแดงมุลาอะไรก็ตาม damage ออกนิดหน่อยก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ถ้าคุณซูมโดนใน patch นี้นะครับไม่รวม หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณก็จะซูมได้ประมาณ สองพันสองร้อย อะไรอย่างเงี้ยโดยคำนวณแบบคร่าวๆนะ สองพันสองร้อย สองพันสี่ร้อย อะไรเงี้ยอาจจะลดลงนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าคุณมี หกเปอร์เซ็นต์ เข้ามาศัตรูเป็นแท้งมันก็จะบวกข้างหลังให้ประมาณหกร้อยนะครับก็อาจจะกลายเป็นซูม สามพัน ได้อ่าถ้ายิงซูมใส่แท้งหรือซูมใส่ fighter ประมาณ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย ซึ่งในทางหลักการแล้วมันแรงขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณซูมโดนตัวบางๆเช่นตัวที่มีเลือดประมาณ หกพัน อย่าง carry อะไรเงี้ยมันก็จะซูมแล้วแรงประมาณเดิมหรืออาจจะเท่าเดิมก็ได้นะครับซึ่งไม่มีผลมากซึ่งดอยมองว่าซูมใส่ตัวบางมันแป๊บเดียวก็ตายเหมือนกันอยู่แล้วข้อดีคือแผ่นนี้มันยิง tank แล้วก็ fighter ดีขึ้นดอยมองว่าน่าสนใจมากนะมันทำให้ <laughs> เอลสูน่าจะเถียงกับแทงได้ง่ายมากขึ้นคือปกติเนี่ยเอลสูยิงใส่แทงแล้วเหมือนเปลืองกระสุนนะมึงเหมือนยิงโดนยิงโดนหินนะไม่ช่วยแต่แผ่นนี้ดอยมองว่าถ้าแทงเลือดน้อยเงี้ยโดนแบบเอลสูยิงเข้าไปแล้วถ้าโดนดาบแดงซ้ำเข้าไปอีกดอยว่าน่าจะ สี่พัน น่าจะมีโอกาสได้เห็นนะซูมโดน สี่พัน อะไรเงี้ยหรือ สี่พันห้าร้อย อาจจะมีโอกาสก็ได้นะเพราะว่ามันยิงตามเปอร์เซ็นต์เลือดไงเอลสูมันซูมทะลุเกราะด้วยมันก็เลยน่าจะซูมแรงพอสมควรนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะสำหรับ patch หน้านะสำหรับเรียกซูม tank กับ fighter แรงขึ้นนะครับต่อมาที่ตัวของลินดิสครับท่าหนึ่งครับ passive ครับแรงขึ้นนิดหน่อยนะครับในช่วงต้นเกมจาก สองร้อย ถึง ห้าร้อย กลายเป็น สองร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อย แทนเนาะก็แรงขึ้นนิดหน่อยช่วงต้นเกมนะสำหรับท่าหนึ่งนะครับในส่วนของท่าสองก็วางกับดักเนี่ยก็แรงขึ้นนะจาก base damage สามร้อยหกสิบนะครับถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ กลายเป็น สี่ร้อย ถึง แปดร้อย base ดีขึ้นนะครับแล้วก็สเกลเนี่ยเพิ่มมาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ กลายเป็น หนึ่งร้อย อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเพิ่มมา สามสิบเปอร์เซ็นต์นะดอยก็ late game trap ก็น่าจะมีแบบราวๆ สองพัน ได้อยู่นะครับแรงอยู่พอสมควรเลยนะ trap แต่ก็โดนยากอยู่ดีนะครับแถมลด cooldown ช่วงต้นเกมมาให้นิดหน่อยนะจาก สิบสอง วิกลายเป็น สิบ วิถึง แปด วิแทนเนาะ late game โดน nerf มาวิหนึ่งเนาะแต่ก็พอได้ครับพอได้ damage ดีแต่ใช้โดนยากอยู่ดีดอยมองว่าก็แค่น่าใช้มากขึ้นแต่ก็ไม่ได้เทพเท่าไหร่อะสับลินดิสเนาะนะครับมาอีกตัวหนึ่งที่ดอยมองว่าน่าจะไฮไลท์นะ patch หน้าก็คือมาแกงก้าเองหลังจากที่โดน nerf ไปเยอะ patch นี้ได้รับการ buff แบบยกใหญ่นะครับสำหรับมาแกงก้า patch หน้านะครับ buff ในส่วนของท่าสองเป็นในส่วนของการ heal ของ stack ของตัวเองนะเวลาปาท่าสองไปมี stack เลขขึ้นบนหัวเนาะเลขนี้เนี่ยทำการรีเลือดของเรานะครับตาม stack ที่ขึ้นบนหัวคูณเข้าไป อย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยก็จะรีเลือดได้ สิบสองนะครับต่อ stack อย่างเช่นเรามีห้า stack ก็จะรีเลือดได้ สิบสอง ห้า หกสิบนะครับก็คือรีเลือดได้ หกสิบ หน่วยถูกไหมแต่ patch หน้าครับปรับใหม่ครับคุณได้รีเลือดเป็น ยี่สิบ ต่อ stack แทนในเวลแรกเลเวลสุดท้ายคุณได้ สี่สิบ เมื่อก่อนเนี่ยคุณจะได้รีเลือดอยู่ หกสิบ หน่วยถูกไหม patch นี้คุณก็จะรีเลือดได้ ร้อย หน่วยนะครับถ้าเกิดคุณครบห้า stack แล้วเมื่อก่อนนะครับถ้าเป็นตอนครบห้า stack ตอนเวลเต็มนะครับคุณจะได้รีเลือดอยู่ ยี่สิบเจ็ด ต่อ stack นะ patch หน้าได้อยู่ สี่สิบ นะครับเพิ่มมาเกือบ สอง เท่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดดอยคิดเลขให้ง่ายๆ แบบไม่ต้องรวมสเกลแบบ สี่เปอร์เซ็นต์ของพลังเวทเนาะคุณรีเลือด สองร้อย ต่อวินะครับคือ patch หน้านี่คือแบบเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะรีได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้าถูกไหมอันนี้เป็น สองร้อย นะเพิ่มมาเยอะมากนะเพิ่มมาเยอะมากก็เลยบอกเลยว่า patch หน้าคือถ้าเกิดไม่ออกตัดเลือดแล้วมึงเจอมาแกงก้าเนี่ยบอกเลยว่ามันเดินวิ่งไล่รีเลือดใส่คุณรัวๆนะครับต้องบอกตรงว่ามาแกงก้าเป็นตัวต้นเกมมากนะ patch หน้ามีระบบ rune เข้ามาด้วยเนาะบอกเลยว่า patch หน้ามาแกงก้าคือสยองนะครับสยองมากนะต้นเกมมันเก่งมากๆนะครับอัพท่าสองนำนี่คืออึดจัดๆนะน่าสนใจมากๆสำหรับมาแกงก้านะครับอย่าลืมว่าท่าสองมันแจก heal ให้เพื่อนได้ด้วยนะฮะประมาณนี้นะเอาไม้ตัวของเซริก้าครับมีการ buff cooldown ของ ulti นะให้ดีขึ้นนะแล้วก็เพิ่ม base damage ของ ulti นิดหน่อยในช่วง late game นะครับ cooldown ดีขึ้นช่วงต้นเกมนะจาก สามสิบสอง วิเหลือ ยี่สิบหก วิ แล้วก็ cooldown ตอนเวลสองก็เหลือ ยี่สิบเอ็ด วิจาก ยี่สิบสี่ วินะครับดีขึ้นนิดนึงนะในส่วนของ scale damage เนี่ยต้นเกมโดน nerf ไป ห้าสิบ หน่วยแล้วก็ late game ได้ขึ้นมา ห้าสิบ หน่วยแทนก็ late game ก็เก่งขึ้นในส่วนของ mana ใช้น้อยลงเนาะต้นเกมถึง late game เลยก็ใช้ได้บ่อยมากขึ้นก็เป็นการแอบ buff แล้วกันนะครับ buff นิดหน่อยนะฮะในส่วนของบอนนี่ครับได้รับการ buff ในส่วนของท่าหนึ่งนะให้มีจังหวะปาระเบิดจังหวะแรกแรงขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็จังหวะระเบิดก็แรงขึ้นนิดนึงเหมือนกันนะครับนิดนึงทั้งคู่เลยนะครับในส่วนของ base damage เนี่ยได้มา ยี่สิบห้า หน่วยนะเรื่องสุดท้ายได้มา ห้าสิบ หน่วยกลายเป็น ห้าร้อยนะครับส่วนของท่าจังหวะระเบิดเนี่ยต้นเกมได้มา ยี่สิบห้า late game ไม่ได้เพิ่มนะแล้วก็ได้ตัวของสเกลเพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งสองเลยนะเพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่เลยก็ขึ้นนะครับแรงขึ้นแต่นิดหน่อยเหมือนกันดอยเลยมองว่าไม่ได้เก่งขึ้นเท่าไหร่นะสับบอนนี่ไฮโน่ครับเป็นตัว meta ที่โดน nerf จนได้นะโดน nerf ความแรงหอกในส่วนของสเกลไปนะแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ทำให้มันเบาลงนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับสายเวทก็จะเห็นผลนิดหน่อยนะแต่ว่าก็โดยรวมก็คือเบาลงนิดหนึ่งแต่ก็น่าจะทำให้ damage อันไหนที่ปิดปกติแล้วขาดนิดหน่อยก็จะขาดเยอะขึ้นนะโดยมองว่ามันก็ยังโซนและน่ารำคาญอยู่ดี ถ้ายังปาเก่งและได้ปาเนาะต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยใน ROV สเกลมันดีกว่า HOK นะใน HOK เนี่ยไฮโนปาสเกลอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่แค่เจ็ด จ็ดสิบห้า นะ เมื่อก่อน ROV ปาที่ แปดสิบเนี่ยมันเลยสเกลดีกว่าเยอะอยู่นะครับแต่คิดว่า nerf ไป nerf มาเนี่ยอาจจะไปลงที่ เจ็ดสิบ ได้เป็นไปได้อ่ะฮะประมาณนี้โอเค มาถึงข้อสุดท้ายของเราในวันนี้คือดาบสายฟ้าโดน nerf จนได้นะครับดาบสายฟ้านะครับใน patch ปัจจุบันนะครับจะโดน nerf นะ patch ล่าสุดเนี่ยจะโดน nerf ให้ passive เนี่ยมี on hit เนี่ยจะติด cooldown ที่ ศูนย์จุดสาม วินะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าตัวละครไหนก็ตามที่ตีแล้วรัวเกิน ศูนย์จุดสาม วิมันก็จะติดฮิตเดียวอย่างเช่นลาวิลไฮยาเตะอะไรก็ตามที่มันรัวมากแบบยิงก็ตึ้ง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 อะไรเงี้ยมันก็จะนับติดฮิตเดียวนะครับติด cooldown ศูนย์จุดสาม วิหรือยอนอะไรเงี้ยที่รูดแบบเจ็ดทีหกทีเจ็ดทีเงี้ยก็ติดแค่ครั้งเดียวนะครับถ้าเกิดมันยิงรัวเกินไอ้ที่ติด cooldown ก็คือในส่วน damage อันนี้นะครับมัน buff damage กลับมาให้เท่าเดิมนะครับเท่าเดิมเพราะงั้นตัวอะไรก็ตามนะครับที่ใช้ผลประโยชน์กับการยิงรัวจากดาบสายฟ้าก็จะโดน nerf ตรงนี้หนักพอสมควรนะครับหนักเลยใช้คำว่าหนักนะฮะ damage ตอนช็อตแบบตีครบสามครั้งแล้วช็อตเนี่ยแรงแรงกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับแรงกว่า patch เก่านิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับดอยสรุปง่ายๆ และการสับบางคนที่อาจจะงงว่าเออเลขมันก็เพิ่มพี่ทำไมมันถึงเรียกว่า nerf เออมัน nerf เฉพาะบางตัวนะครับมัน nerf ตัวที่ใช้ดาบสายฟ้าแล้วโกง อย่างเช่นไฮเตะ nerf ชัดๆเลยไฮเตะคืออ่อนลงเยอะนะครับเราคิดง่ายๆก็ได้ไฮเตะ ulti ปายี่สิบ ทีนะครับมันก็อาจจะติดแค่ประมาณ เจ็ดแปด ทีไอไอส่วนเนี้ยที่ buff เพิ่ม damage มาอาจจะติดแค่ เจ็ดแปด ทีจากที่ติด ยี่สิบ ที เห็นตัวเลขที่ต่างกันใช่ไหมอ่ะลาวิวอะไรเงี้ยที่ตีทีหนึ่งติดยิงได้ตั้งสามนัดเนี่ยก็จะดิงติดละนัดเดียวเพราะงั้นก็หายไปเยอะเหมือนกันนะเพราะงั้นอะไรก็ตามที่รัวๆคาเฟ่ดาบสายฟ้าก็อาจจะ nerf ลงไปเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าคาเฟ่ยิงรัว passive ยิงรัวใช่ไหมก็จะหายไปเยอะแต่แต่แต่อันนี้ดอยแต่ให้ตัวอะไรก็ตามที่ตีไม่เร็วมากนะครับอย่างเช่นพวกโบบารอนแวนแวนเนี่ยตีเร็วก็จริงแต่ไม่ตีเร็วกว่า ศูนย์จุดสาม หรอกต่อวินะครับมันก็จะได้ผลของการ buff ไปเนาะทำให้ต้นเกมเนี่ยตัวละครที่ไม่ได้ตีรัวมากใช้ดาบสายฟ้าได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับอย่างเช่นแวนโบบารอนอะไรพวกนี้ที่มันไม่ได้ตีรัวมากเนี่ยมันก็จะใช้ดาบสายฟ้าได้แรงขึ้นนะเพราะมันช็อตกลับมาช็อตแรงขึ้นกลับมา on hit แรงขึ้นเนาะหรือโอเมนหรือคิวกอสอะไรเงี้ยดอยมองว่าก็จะใช้สายฟ้าได้ดีขึ้นนะครับก็จะประมาณนี้โดยรวมดอยมองว่าเป็นการ nerf ตัวที่ใช้ดาบสายฟ้าได้โกงให้อาจจะใช้แล้วไม่คุ้มเท่าแต่ก่อนเนาะเมื่อก่อนเนี่ยใช้แล้วบางทีแบบอย่างไฮเตะเงี้ย ulti เข้าไปทีเดียวคือตายหมดเลยคือมันแรงมากนะครับ patch หน้าก็น่าจะทำไม่ได้แล้วอย่างลาวิวเนี่ยก็อาจจะยังพอใช้ได้อยู่เพราะมันยังยิงและช็อตสามครั้งอยู่ใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะไม่มันก็จะไม่แบบยิง on hit ทุกนัดเนี่ยมันก็จะเบาลงระดับหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้คร่าวๆสำหรับสำหรับดาบสายฟ้าแล้วตัวที่ใช้แล้วโกงก็จะกลับมาเก่งเฉยๆส่วนตัวที่ใช้แล้วเมื่อก่อนอาจจะไม่เก่งมากอาจจะเก่งขึ้นนะครับประมาณนี้ โอเค แล้วก็มีการ buff spell ที่มาใหม่เนาะให้ cooldown ดีขึ้น ตัดข้ามแล้วกัน spell มันของเล่นเกินนะครับ อย่าไปใช้เนี่ยหาใช้นะ buff มาก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ข้ามไปนะครับ โอเค โดยรวมนะ patch นี้นะครับ ก็จะมี rune มาใหม่นะครับ สั้นๆ เนาะ Sinestrea rework ใหม่ทั้งตัวแล้วกลายเป็นตัวที่น่าเล่นมากขึ้นมากๆนะฮะ อีชามี stun มากขึ้น แล้วก็ชุบเพอร์บอลได้จาก ulti เนาะ ยอน skill แรงขึ้น cooldown ดีขึ้นนะครับ เอลสุซูม tank และ fighter เก่งขึ้นนะครับ แล้วก็ลินดิส damage แรงขึ้น มาแกงก้าต้นเกมโกงมากขึ้นนะครับ ถ้าสองรีเลือดโคตรเยอะนะครับ เซริก้ากระโดดได้บ่อยมากขึ้นนะครับ แล้วก็บอนนี่แรงขึ้นไฮโนโดน nerf damage นิดหน่อยนะครับ ดาบสายฟ้าก็ปรับให้ดูสมดุลมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับก็ในเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน